สำหรับนะคะท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือโชคชะตาและดวงชะตาของคุณตลอดเดือนพฤษภาคมนะคะนี่จะเป็นพลังงานดวงสำหรับคนที่หยุดดูแล้วก็หยุดชมเท่านั้นพลังงานนี้จะส่งผลถึงคุณ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและคิดให้ดีก่อนจะดูคลิปนี้นะคะเพราะว่าคุณดูแล้วจะเป็นพลังงานของคุณในทันทีนะ ถ้าใครนะคะไม่เชื่อปัดผ่านได้เลยนะแต่ถ้าใครเชื่อว่านี่เป็นพลังงานของคุณอยากดูเหลือเกินแวะดู นะคะพลังงานไพ่นี้จะส่งผลถึงคุณนะอ่ะ มาดูกันพี่หมอจะเปิดให้3ใบตั้งจิตอธิษฐานให้ดีจะเป็นของพี่หมอด้วย พฤษภาคมนี้แล้วก็ดวงของคุณนะให้คำทำนายนี้ออกมาตรง ออกมาแม่นยำให้พี่ไพ่บอก นะอยากบอกอยากสื่ออยากเตือนอะไรตลอดเดือนพฤษภาคม ขอ3ใบ คลิปนี้เปิดสดๆนะมีตรงใครบอกด้วย ว่าไพ่ออกมาตรงไหมบอกกันด้วยนะเช็คพลังงานไปในตัว ไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ เดือนพฤษภาคมขึ้นไพ่2เหรียญ ไพ่2เหรียญขึ้นนะแปลว่าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างหนักเหนื่อยเกี่ยวเรื่องการงานการเงินแล้วก็ค่าใช้จ่าย แปลว่าการเงินของคุณเริ่มจะขยับหมุนเวียนแล้วก็เริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้การเงินจะเริ่มขยับดีขึ้นนะ รายรับเยอะขึ้น นะคะรายจ่ายน้อยลงบางคนแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หลังจากที่หนักหน่วงมาหลายเดือนก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษามาแล้วแต่มาเดือนพฤษภารู้สึกว่าหายใจคล่องขึ้นนะการเงินเข้ามาดีขึ้นใช้จ่ายสบายใจมากขึ้นนะมาดูสำหรับนะคะใบที่2คือไพ่1ไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะความสำเร็จแห่งไม้เท้า เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่โชคดีเป็นเดือนแห่งความสำเร็จอาจจะมีโชคลาภมีความโชคดีเรื่องการเงินเข้ามาแล้วก็มีความโชคดีเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้บอกเลยจะหยิบจับลงทุนวางแผนอะไรลุยได้เลยหรืองานที่คุณทำอยู่อาจจะมีการ adapt มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือมีการอยากจะหางานเสริมรายได้เสริมงานพาร์ทไทม์คุณก็สามารถทำได้จะมีตัวรายได้เข้ามาหรือใครทำงานอยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานไอเดียดีๆทำได้เลยนะจะส่งผลทำให้คุณมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็โดดเด่นเรื่องการงานนะรอคอยอะไรอยู่จะสำเร็จ Temperance เห็นปะน้ำถ่ายเทใครถ้าการเงินติดขัดนะเดือนนี้ดีขึ้นบอกเลยแล้วก็เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเป็นเดือนแห่งการขยับขยายเป็นเดือนแห่งความโชคดีแล้วกันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีอะไรที่มันไม่ดีมันก็จะผ่านพ้นไปในเดือนนี้และได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะเห็นความชัดเจนมากๆในช่วง หลังจากวันที่ 20 ไปแล้วนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่เลยสำหรับคนที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้งานดีเงินดีแล้วก็ใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีโชค สิ้นเดือนหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปแล้วจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ก็ผ่านมาแล้วนะถือว่าเรามีวาสนาต่อกันและมีความโชคดีต่อกันนี่ก็คือเป็นพลังงานดวงของพี่หมอด้วยแล้วก็คนที่แวะมาชมนะคะก็รับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สำเร็จค่ะ